ความโกรธ ความโลภ ความอวดดี ความถือดี ความริษยา คือผลพวงของความไม่รู้ มายาแสดงแต่เรื่องไม่ดี ล่อหลอกเรา แต่ชีวิตและความตายนั้นไม่ต่างกัน เป็นสิ่งเดียวกัน เราต้องล้างภาพมายาออก เมื่อใดก็ตามที่ภาพมายาหายไป พวกเราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปัจเจก โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด ศีล สมาธิ และปัญญา การใช้หนทางความดับทุกข์หรือมรรคแปดช่วยให้กำจัดภาพมายาไปได้ เราขอย้ำกับพวกท่านว่า ด้วยการรู้ชอบ ด้วยการคิดชอบ ด้วยการเจรจาชอบ
สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์ ราชพฤกษ์รับเช่าให้เช่าพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางยอดนิยมทุกชนิด และรับจัดหาพระเครื่องตามใบสั่ง ฝากกดติดตามผลงานได้ที่ Facebook Line เพจ TikTok และ YouTube การันตีโดยเอ็กซ์ ราชพฤกษ์ครับ